สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรัชยาจันจิเรศรัศมี ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
จบการศึกษาจากที่ไหนครับ
จากบุงกาแฟชั่นคอลเลจค่ะ นิยามความเป็นตัวเองของหนู อืม เป็นคนที่คิดมากค่ะ แล้วก็ดูเงียบๆแต่ถ้าสนิทเราก็จะคุยด้วยเยอะ
อืม
แต่ทำหน้านิ่งๆก็จะดูดุค่ะ
อืม
ก็คำพูดสะท้อนตัวตนของผู้พูดค่ะ อืม เหมือนไปดูพี่คนนึงมาแต่หนูจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไร แต่เขาพูดว่าแบบเหมือนเวลาคนเราคิดยังไงหรือรู้สึกยังไงในเวลานั้น
อืม
มันก็จะแสดงออกมาจากคำพูดค่ะ ก็ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เพราะหนูเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย ตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงรายค่ะ
อืม
เพื่อนก็จะมีแค่สองคนสามคนประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเด็กผู้ชายหมดเลย แล้วมันก็เล่นแบบไม่ได้พูดอะไรกันมากก็เล่นแบบต่อยตี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนดื้อเงียบค่ะ คือถ้าสมมุติมีคนสั่งอ่ะหนูจะไม่ทำ เหมือนไม่ชอบให้คนมาสั่งค่ะ ถ้าจะพูดก็พูดแค่ครั้งเดียว ถ้าพูดย้ำหนูก็จะไม่ทำละ แต่ก็จะอ๋อได้ค่ะ แต่ก็ไม่ทำก่อนเป็น FEVER ก็เคยไปสมัครออดิชั่นวงวงหนึ่งค่ะ ใช่ แต่ก็แค่ผ่านถึงเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรค่ะ
อืม
จนมาเป็น FEVER ค่ะ จริงๆ ก่อนที่จะมาเป็น FEVER คือรู้จักกับพี่ทีมเพลงค่ะ เหมือนเขาทัก ดี เอ็ม มา เพราะฟังจากหนูแบบไลฟ์ตอนที่ไปสมัครอีกที่นึง แล้วหนูพูดถึงเรื่องวงความชอบส่วนตัวเรื่องวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เหมือนเออสนใจว่าแบบหนูมี หนูเป็นคนที่ฟังดนตรีที่แบบเหมือนเขาบอกเขา
มี identity
ใช่ใช่ประมาณนั้น เขาก็เลยทาบทามมา เขาแกล้งหนู อืม ก็ต่างจากที่คิดไว้ค่ะ ในแง่ของการทำงานค่ะ ก็เหมือนได้สัมผัสโลกของการทำงานมากขึ้น แล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่คิดว่า เออ ก็คงไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ ก็ต่างจากที่คิดไว้ค่ะ ก็ต่างจากเดิมที่คิดว่า เออ ไอดอลมันจะเป็นเหมือนโมเมนต์ที่แบบมีความสนุกสนานตลอดเวลา มีความสุขเงี้ยค่ะ แต่แบบพอมาเป็นจริงๆมันก็รู้สึกว่าเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชอบนะคะ เพราะรู้สึกเหมือนได้เจอคนที่เขาแบบไม่คิดว่าจะเจอคนที่เขาแบบทุ่มเทกับเราขนาดนี้ ทั้งๆที่แบบไม่ได้สนิทกันหรือแบบเป็นคนในชีวิตที่รู้จักกันทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ปัจจุบันเนอะก็อ่านหนังสือกับฟังเพลงค่ะสองอย่าง
หนังสือที่อ่านเล่มล่าสุดคือหนังสืออะไร
อืม เออ ศพที่สิบสามค่ะ เป็นเรื่องของคนที่ชวนกันไปฆ่าตัวตายค่ะ แล้วก็เหมือนไปเจอศพศพหนึ่ง อยู่ เหมือนมันมีศพเกินอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
อืม
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเมื่อก่อนก็จะชอบแนวหวานๆโลลิต้าค่ะ แบบหวานมาก ซึ่งแบบพอกลับไปดูรูปก็เออไม่เข้ากับตัวเองเลย <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแต่งตัวแบบปกติธรรมดา Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่งตัวสีน้อยๆ อะไรแบบนั้นค่ะ จริงๆชอบใส่กางเกงค่ะ กางเกงยีนที่ใส่บ่อย
มีสไตล์ไหนที่อยากลองแต่งไหมแต่ยังยังไม่ได้แต่ง
ๆ อืม แนวพังมั้งคะ ใช่ ก็คงไม่ถึงกรีดใต้ตาดำอาจจะแบบพังแถวฮาราจูกุไปก่อน
อ๋อนึกออกโอเค
<laughs> ใช่ ทั้งสองอย่างคือไม่ดูแลเลยค่ะ ใช่ คือหนูคิดว่าพาตัวเองไปอาบน้ำก่อนนอนได้นี่ก็คือบุญแล้ว คือแบบพอแต่งตัวเสร็จก็โอเคนอนแล้วก็ไม่ไม่ค่อยทาครีมเท่าไหร่ค่ะ นอกจากช่วงที่หน้าแห้งมากๆ หรือว่าก็จะถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายงานก็จะค่อยเอาใช่เอามาร์กหน้าแล้วก็นอน
ค่อยทำ
ใช่ เป็นคนขี้เกียจค่ะ
<laughs> ปกติจะขยันกับอะไรที่สุด
ขยันกับการนั่งจัด playlist เพลงค่ะ <laughs> ถ้าอยากฟัง playlist ของหนูก็เข้าไปได้ที่
ต้องไปฟังที่ไหน
ไอ จี Beam Fever ค่ะ ที เอช ด้วยนะคะ ก็มันจะมีตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงไฮไลท์ใน story อะค่ะ ก็จะมี playlist เพลงที่หนูชอบลงไว้แล้วก็ปักไฮไลท์ไว้ค่ะ จะเป็นผู้ชายที่ดูโตหน่อยค่ะ ใช่ หนูหนูชอบมีเพื่อนชอบล้อว่าหนูชอบคนแก่
อืม
ใช่ ความคิดค่ะ แล้วก็เออการแต่งตัวก็มีส่วน
ได้
<laughs> มันก็ไม่ใช่ความลับสิถ้าหนูบอกน่ะ เป็นคนขี้รำคาญค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบคนเซาซีแต่ก็ชอบคนที่
สนใจ
ใช่ มันย้อนแย้งกันเนาะ
นี่อยู่ดีอยู่ดีกันได้ไง
คือแบบมันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย คือแบบ หนูเป็นคนชอบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบอยากให้คนอื่นเขาสนใจรายละเอียดเล็กๆของเราบ้าง แต่ถ้ามาเซาซีมากๆก็ไม่ชอบค่ะรำคาญ
อ๋อ
ห้องนอนค่ะ ห่วงทั้งของในห้องนอนแล้วก็ห่วงห้องนอน ไม่มีใครเคยเข้ามาในห้องหนูนอกจากช่างมาล้างแอร์ ใช่ค่ะ บ้านหนูจะติดนิสัยก็คือ เวลาเข้าห้องปุ๊บจะล็อกประตูห้องของตัวเองตลอดทุกคนค่ะ ใช่ การพูดคุยมั้งคะ เหมือนถ้าสนิทกับหนูไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนคุยกันได้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ถ้าให้มาฉาบฉวยแบบเห็นหน้าแล้วแบบจะกล้าเข้ามาคุยกับหนูนี่คือยากมากๆ
อืม
ในวงมีแค่อาจุมค่ะ เพราะหนูแก่แค่นั้นเองน้องก็เลยเรียก น่าจะใช่มั้งคะเหมือนเป็นการแบ่งแยกด้วยว่า เพราะเหมือนมีพี่บีมมีบีมสองคนในวง บีมอีกคนนึงก็จะเป็นอาม่า อีกคนนึงก็เป็นอาจุม อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จะได้ไม่สับสน แม่ชอบเรียกไอ้แห้ง ก็เพราะตัวหนูเล็ก <laughs> ก็เลยเรียกไอ้แห้ง
โอเค
ยังไม่ตื่นอีกอย่างงี้ อืม น่าจะเป็นการสะดุดขาตัวเองตอนลง บี ที เอส อะค่ะ ที่สยาม แล้วคนมันเยอะมากอะพี่ แล้วเดินไปแล้วมันก็จะกึก แล้วแบบ
ร่วงไหม
ไม่ร่วง แค่ขาอ่อนยวบแล้วก็แบบ อืม ไม่มีอะไร ถ้าไม่ติดเรื่องเงินอาชีพที่อยากทำก็คืออยากเป็นเจ้าของร้านของตัวเองค่ะ อืม ขายงานคราฟต์ของตัวเองค่ะ ถ่ายโปสเตอร์รูปที่เคยถ่ายมา หรือไปเที่ยวมา แล้วก็ขายเสื้อผ้า คุณพี่
หึ
คุณพี่ คุยกับพี่ฟุกเรียกคุณพี่ เงินโอนเข้าบัญชีค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ เอ่อ ใน ไอ จี เข้าไปได้ที่ beam dot fever th ค่ะ ส่วนในเพจนะคะ ก็เป็น beam fever ค่ะ ส่วนช่องทางการติดตามวงนะคะ ก็ติดตามได้ที่เพจค่ะ Fever Thailand ค่ะ แล้วก็ ไอ จี Fever Thailand นะคะ YouTube Fever Thailand ค่ะ Twitter Fever Thailand ค่ะ แล้วก็มี TikTok ด้วยค่ะ Fever Thailand เหมือนกันค่ะ